บ่มึงซื่อๆครับมาเขย่ารถบ่ เขาตาไว้แล้ววะ เขาตาไว้ยังคอรถเลย เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ถ้าแบบสูงหนู
สุกแล้วเนาะไป
แม่นบ่
เนียน
ขี้มาสิมันอื่นนะเว้าดีๆเอาดีๆเอาดีๆ
ตื่นแล้ว
อืม
เนี่ย นี่ตัวนี้ก็เกียร์ปกติ ตัวนี้ขันจะเกี่ยวเกียร์เองเห็นบ่นี่ นี่ เกียร์สี่
นี่ก็ซี่บ่นี่
ตัวนี้เกียร์สามเกียร์สองเห็นบ่นี่เวลาเอาขึ้นเขาลงเขานะตัวน่ะ
อืม
นี่ก็คือออโต้ เข้าใจแล้วบ่ ที่เหยียบดีมันนี่ตัวอุ่นนะ เดี๋ยวต้องมีแนวอันนี้หน่อย อาจารย์นี้สิยาวโพด ทำนี้สิยาวโพดมาจับอยู่นี่
ทะเบียนนี่เกือบ20,000
ทะเบียนนี่ยัง
24
เขียวๆไปเขียว
อืม เอาอยู่เอา
ทำไมนะ
ตัวเข็มขัดนะ
เดี๋ยวโซ่ทางเอง
บ่เศร้าเด้ จนฮอดพี่บูล จนได้เสีย
เอ็นไปเฮ็ดไว้คือบ่มาอยู่
เศร้าแพง เศร้าแล้วเศร้าแล้วนี่มึงดึงมาซื่อบ่
บ่มันเซาเองนั่นน่ะ
ฟังเด้อผมเศร้าบ่ต้องใส่ก็ได้
ว่าเบนซินมันอาจจะดังเงียบกว่านี้อยู่นะ
เงียบนะเป็นที่
เออ แต่ว่าขี่บ่แรงคือดีเซล
ดังคือเก่าเว้ย
โอ้ยขาดก็ได้
หมอนี่ตัวเดี๋ยวไผมาขายให้
เอาหยังก็ไปขายให้
ไผ ตัวนี้ก็สิเต็มนี่เนาะแม่นบ่
เออ พูลวิลล่า พ่อเหมาเลยหรือเปล่า
ก็เหมานะเขาขายเป็นหลัง
ก็บ่ เบิด
เช่าเป็นหลัง
เบิดหันเลย
หมื่นกว่าบาท
มันมีหลายหลังอยู่เนี่ยนะ
มันก็บ่มีหลังเดียวห้องนอนนะมันหลายสิเป็นห้องนอนห้องครัวห้องแต่งสนุกเถอะแต่ซ้ำตัวกูมาเซาใส่อยู่ไสบ่เดี๋ยวกูพาขี่ไปเบิ่ง ซอยนั้น ก็หลังใหญ่นี่คือกันเบิดหลัง
อืม
เฮายังหนาเฮาน่าจะเป็นหลังใหญ่เลยกูว่ามาหลายแท้
เนาะ ตัวนี้ก็ จะพันเนี่ย6 7,500
ตัวนั้นมัน 8-9 พันนะ
7,500เดี๋ยวเติมอีกน้อยเดียว ไปสร้างมันเนาะ
มันเป็นหลังสบายนะดิตัวกูขึ้นเห็นว่าตัวขาวๆเห็นบ่ พูดผมตัวสุดท้ายพุ่นนะตัว
อยู่อันนั้นเลยบ่
เบิดหลังเลยนี่เดียวมันเป็นกูหูตัวหนึ่งกูอยู่ตัวหุ่นบักเว้ยตัวนี้ก็แม่นกับของเขาคือกันกูเหลือก็ลังลุม
ของไผ
ของเจ้าเดียวกันกับตัวเธอ
ซื้อด้วยกันบ่
อันนี้หลังเดียวกันกับตัวสูงๆของกูใหญ่กว่านี้ มันก็เบิดหลังเลยดิ ไปซื้อ ไปซื้อไปนั่งสอง
ตรงไปเลยบ่เนี่ย
ตรงไปเรื่อยคือจะบ่มีสะพานข้ามก็สิลบมาข้ามนี่อีกนะ
บ่กูเห็นมัน
เศร้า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 
สอดตลาดอยู่
แม่มึงโดดรถมากูจะพามา
ก็อีหลีกูมึงในแผนที่ เวลาถึงพอกัน
เพิ่นสิลดค่าใช้จ่ายแพงขึ้นกว่าเก่า1,500
ก็สิลดภาระ
รถพ่วงออกได้ไข่เหรอ พี่เป็นยัง
อืม
โอ้มันเตียเนี่ย
เต็มเบิดบ่
อืม
มันวันหยุดยาวมั้ง
ตัวนี้เลย
ตัวนี้บ่เต็ม
ตัวนี้บ่น่าจะมีคนมานอนจักเทื่อ
บ้านแล้วหรือเปล่า
บ่ทันได้เรียกคนเด้อ
เออบ้านแล้ว
นอนน้ำกระท่อมอยู่ข้างหลังกูเด้
นี่เบิดแล้วสมอ โอ้กูเทถิ่มอยู่มื้อเช้าโอ้เสียดายเด้ กูว่าตัวแย่ให้กูกิน เสียดายของ
เอาไปกินขวดหนึงหันกับเมียมึงกับ กู กูละเกีย เหลือขวดหนึงก็ไปกินผู้เดียวมาเลย ติดไปจักแก่ บ่ติดหรอกนะ
บ่ที อากาศบ่ได้ซื่อเห็นบ่นั่นทางเส้นนั้นบ่
แต่มึงจะมาข้ามใส่บาท
มองตลาดพู้น
ทางเส้นไหนทางเส้นนั้น
เออ
เออ ใส่ละตลาด
ตลาดอยู่หม้อง
มันสิไปสอดใส่
เอ้ยเดี๋ยวกูพามาบ่กูเคยพามาอยู่
อีกเรื่องมึงกันซะ
อืม
ตาเห็นรีสอร์ททำไม
อืม
น่าจะมาแต่เวียนกว่านี้เว้ย
มาใส่
หาซื้อน้ำก่อน
นี่บ่ตลาด
ฮอดแล้ว
กูบ่ลงไปเลยกูเจ็บท้อง
ลงไปก็จะได้เข้า
ก็มึงก็ไปซื้อข้าวเลย
ที่ใช้ได้เขาขาย
ข้างใน
ตัวนี้มีกองโฟ ก็เหี่ยวไปเลย
ได้ เข้าไปข้างใน
แนมหาไปน้ำท่อมนี้
บ่มีดอก
โอ้หอยอันนี้ก็มีดิ
หอยอะ
แต่ว่ามันก็ซื้อไปหลายเลย ข้าวจี่ก็มี
เมื่อยท้องบ่อยากกินหยังเลยเดี๋ยวนี้ ข้าวเหนียว
หอยแครงก็มี
ข้าวเหนียวน่าจะอยู่นี่นะ
ไส้กรอกก็มี
จอดทางไหนยัง
ย่างมาบ่
มา
เฮ้ยมาลาตัวนี้เป็นตะมีน้ำถ่อม วานคำกอบมีน้ำถ่อมเลยยืด <laughs> นักกี่ร้อกวน นี่ดี
นี่แบบนี้เลย
แอบได้อยู่ว่าเลย
นี่ได้เข้าห้องก็ออกไปวางหัน
เขาสิออกได้ว่าราคา
ได้
เดี๋ยวถอยจักหน่อยก่อน
เดี๋ยวกูไทยนี่แหละ
โอ้ไปนำกันนะเนาะ
บ่
หาเงิน
อย่าไปโดนเลย
ไปซื้อหยังเนี่ย
แล้วแต่มึงอยากหยังก็ซื้อมา
กูมักจะอ่านคำกอบเป็นน้ำถ่อมนะ
83 กิโล ต้องมากินลาบ
แม่นบ่
เออซื้อไปกินไหนคือกัน
ลาบดิบเลย
เอาไปขัวกันเลยดอก
ลาบสุกถุงหนึ่งดิบถุงหนึ่ง
มีคนทวงไม่เห็นมึง
นี่
แปลกไหมแปลกตา
นี่ละ
เนี่ยยัง
เห็น
เรามายางเคาะ เรามายางเคาะรถป๊อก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 
รับรถเนี่ยนะบ่าว
บ่แล้วเราก็ยางเคาะเข้าทาง
ฮะ
บ่แล้วที่แรกกูยังสั่นอยู่ข้างหลัง
เนี่ย
เนี่ยไปเห็นเรากดรถอยู่ เราเช็ครถมึงอะนะ ยางมาข้างหน้ามันมาเคาะสีป๊อกป๊อก
เห็นดูเว้ย
ว่าสิบอกว่ามาอยู่ก่อนยกรถนี้
บอกว่ากูยังหยิบหัวอยู่ มาล่ะกูมาข้อบิด
เดี๋ยวแจ้งอยู่วะ
ฮะพูดเก่งคนเออ
แจ้งเลยอยู่ข้างใน แสดงว่าเขาลอยขายอยู่หั่น
เออ ถามที่เด็ก น้ำนี่น้ำท่อมขายอยู่บ่ กูว่านะ โว้ยบ่ได้ขายน้ำท่อมนะขายมาล่า โอ้ยบ่ต้องย่านข่อยดอกก็เลยว่า มันก็ยิ้มเอามาล่าให้ข่อยร้อยหนึง น้ำท่อมน้ำเด้อสามีเห็นว่า เอาตักใส่แก้วมาให้เพิ่นว่าจักสองแก้วครับ
อืม
กูจนเมาเลยตอนนี้
อืม เมาน้ำท่อม
เอามาข่อยก็กินแล้วนะ
สำใดสำหนึ่งบ่กล้าไปถามซื้อเขาได้เมืองไสติดแฮงเลย
ถ่ายรูป
เขาขายหมาหลายไปถามซื้อทอม
มื้อนี้
เอ้ยเดี๋ยวมันห่อมากินเองแล้วเนาะ
ฮะ บ่หลายอยู่เด้
ว่า
บ้านมันเปิดปากมันก็เอามาไว้ขายพวกเขามานอนแคมป์
อืม แต่นั้นสิมีขาประจำของมันอยู่แล้วเนาะ
เสาร์อาทิตย์หมอว่า
อืม
หมาล่ามันสิได้จักอัน
อืม เดี๋ยวขายหมาล่าบางนาสิ
เออ กูก็ซื้อเอาแต่เห็ดกับปานพี่บ้ากูเห็นบัก กูว่าอยากเห็ดนะ
เออ
ไม่ละ10 บาทมันมีหยังวะกูก็ซื้อแล้ว
อืม
มันคือปีโดดไป
อู้หนวกหู กูถ่ายคลิปไว้อยู่เมืองในไลน์กลุ่มมันน่ะพ่อใหญ่เลามาเทศน์รถนะ
ใส่ แม่นเว้ย
เออเอาบ่เชื่อใครตัวกูถ่ายทัน
เห็นหยังก็ ขึ้นตั้งรถหอม
บ่ที่แรกอิหยังรถคือสั่น ยืนกดรถ ไอ้ลองโชว์กันนะก็สิลองแนมมาจาก ย่างมาทางหน้าบาดมาแนมตาไฟโอ้เข้าตา ย่างเคาะปั๊บ
นี่
เออ แต่ฟังเสียงเคาะโลด ที่มันเหมือนแล้วบ่เห็นคนข้างใน เห็นบ่วะ
ขึ้นยุ่มๆนี่
บ่ กูถ่ายบ่ทันตอนเพิ่นกดรถ สั่นรถดึดๆๆเหยียบ เราก็จะบ่เคยเห็นนะ รุ่นใหม่เนาะ ที่มันก็เหมือนเดี๋ยวบอกไปปีใหม่แล้ว
มือที่เป็นบ่
เมื่อเดี๋ยวเนี่ยพังขนมผม ลามินา
กูบอกเมียงอยู่ตัวว่าหล่ออยู่ต้นใส่แล้วกู ขี่เบิดดอกยางก่อน
แอน เสียดาย
ซื้อทะเบียนไปอีก
บ้านหลังนี้เท่เว้ยสีดำ
ที่ลองผืนเขาจะซื้อมั้ง ว่ามัน
จริงเลยครับ
ถ้าว่าโอ้นี่เห็นบ่ ตัวนี้ที่เป็นบ้านพักที่แบบนั้น
เออ
เป็นหลังนะ
เขาก็แบ่งขายตัวเป็นเสาเป็นเสา มาซื้อเฮ็ดหยังก็เสาเป็นหยัง
กูจะมองไปซื้อมาลาเลย กูเคยนี่ว่าสมองกูเคยกินจักเสียว่าอยากอีกว่ามีความอยากทำ
อืม มึงไปเห็นติ๊กน้ำแข็งเหรอวะ
บ่เห็นหยัง
ทั้งน้ำแข็งเหรอ
กูเดี๋ยวเบิ่งหน้าตามัน4-5 บาทนี่ละ
โอ้มึงกินมาขายหลายคนเด้ มาล่ะมึงจะมาขายหลายคนเด้
ซื้อเกียร์มีติผู้ละอันสองอัน แย่งมาทั้งกู
ห่วย มันเสียมือมันกูเลยล่ะ
เดี๋ยวกินน้ำได้น่ะ เอาประตูบนนี่
อืม
อิหยังดังนี่
ของข้างหลังมั้ง
โอ้ความวัดอะไรยามันต้องมาได้ เพราะว่าเราใส่โจกให้กูไหม มาล่า100กูซื้อหยังก็เบิด500วะ ข้าวเหนียว100
เออ200นะ อีก300
มาล่า100กันลาบ4 ถุง
เออ ลาบยังลาบเนื้อเนี่ย
แม่น ลาบใหม่ๆได้ยืนถาเลยเด้
200
100 กว่าบาทมั้ง100 กว่าบาท
คือเบิด 500พอดี
ต้มก็มีเด้
โอ้ตรงนี้ เจ็บท้อง เจ็บท้องบ่อยากหยังเด้
โอ้ยกูว่ามันบ่ล้างเนื้อมันหันกินเนื้อย่างไม่กินเนื้อย่างอยู่
กินเนี่ย
เนื้อมันบ่ล้างเทใส่เลยกูลืมบอกว่าให้ล้างออกก่อน นี่มองจอดว่าท่านนี่ดี
ก็หม้องเก่าหม้องตัว หึ
ก็จอดแล้ว
ไป บ่มีเด้
แต่เขาจอดไปจอดต่อทางมีความคิดอยู่ ไอ้ไผก็อดบ่ได้อีหลีกูเลยบ่ได้สั่งรถกูเลย
เสียดายรถ เสียดายหยังแต่แม่นกูก็เสียดาย
กูเสียดายกูคิดฮอดมันสิตน เอากูบ่ได้ปิดประตูเลยบ่มัน บ่เชื่อกูว่ากูซื้อมาลาม
ฮะ เสือยังสิบ่เสือ
ร้านเนียนอยู่นี่ต้นน่ะ
แน่นๆ
ปิด
หือ
นี่มาซื้อเอากูซื้อเอาทางน้ำแข็ง
นี่กูอย่างนั้นเนาะ สอดที่เหนียววุ่น
เงินทอนเอาหรอเงินทอน
เอา
มาล่ะอยู่เฮียเด้อ ซิกเนเจอร์มันมาล่ะ มาสิพาไปเบิ่งเด็กหน่อย หลายคนนี้
โอ้มีสนามเด็กเล่น ใช่ไปอย่าง ห้องนี้มีคนอยู่อยู่ป่ะ ห้องนี้มีคนอยู่อยู่ป่ะ
ก็มีอยู่เนาะ
โอ้มีอยู่เว้ย เห็นเกือบอยู่
อุ้ยตกตกตก อยู่ข้างล่างมันจะตก ตกตก มันจะ เอ้ยโยกได้
ไปย่าง เอาให้ทีได้ไหม หนึ่งสองสาม